โอ้ ย โอ้ ยวาสนาพี่หมอลำนี่มันน้อย ละบ่หวังคอยสิได้ มา ละมาเสียดายเด้เนาะแต่จดหมายส่งน้องน้อไปแล้ว แม่นบ่เอ็นสวยพอปี นเอ้ยละนา ศรัทธาเอ๋ยนะโมแปลว่าข้าขอย่อนอบสาธุการ องค์สมเด็จโพธิญาณผ่านพระไตร ภูมิแก้ว ด้วยจิตใจที่ผุดแผ่วบ่มีแนวสิพลอยด่างจงมาแปลงหนทางให้แก่ข้าผู้น้อยปัญญาเตือนบ่ลืนเขา เรื่องต่างๆหลายคนมาเก่าเอาเขียนแต่งแปลงประดิษฐ์มาจากแนวความคิดเป็นเรื่องจริง ก็มีบ้าง อารมณ์เขียนประพันธ์แต้มแซมของดีให้มีแน่มีบอนถามบอนแก่หน้าเตือนพิสดาร มีพ่อเมืองแม่บ้านเรื่องใหม่ๆทันสมัยไปนำการเวลาพัฒนา บ่มีอย่าง เปลี่ยนน้ำใจคนฟังคือกันกับแฟชั่นทรงผมพวกผู้บ่าวมีทั้งสั้นทั้งยาวทรงกิโกฮิปปี้มีเลื่อยเปลี่ยนสไตล์ เรื่องไม่ไม่สดสดก็ได้ลำเมืองแล้วจนลาเมื่อยแต่เที่ยวจ๋าฝูงคุณตาคุณยายว่าอยากฟัง นิทานเขา ฟ้าสีครามก็เลยเอามาฝืนหวนกับคืนฝืนมาใหม่ เรื่องผาแดงกับนางไอเมืองหนองหานห้วยน้ำคองยังเป็นมองให้ทานเห็น ห้วยบักสามผาเต้นห้วยเสียงทรงทงสาวไข่ทั้งส่งยางส่งเปื่อยเพิ่นว่ากัน บ่ทันห่าง แม่นผู้ใดลงมาสร้างเมืองสงย่างหูแล้วไป อยู่ทางกรมมาลาใสกาลสินธุ์บ้านผู้ขาสิมาเว้าสู่ฟัง อติเตกิละดังได้ยินแต่ขังพวกเฒ่าเก่าโบราณจ๋า ว่าบ่จริงพระเทนมาอีปูตา เพิ่นพาเว้า คืนเนียวมาเล่นสมมุติน้ำตามทองเหลืองหาฟังไปบ่ได้เหลืองอภัย ผู้แสดงโอ้ยน้อนางอ้อเอ อา เอละนา ละนา ขอวันท่าขมาน้อมข้านี่ซื้อพญาขอมปกครองบ้านอยู่ในยาน ก่อนสิเป็นเมืองหนองหานประวัติเดิมตั้งแต่กี้ไผคงหูคู่สุคน เมืองที่ตานี้บ่พ้นนาคมันกลให้เป็นหนอง ลองมาฟังบทก่อนบอนสิเอามาเว้า มื้อนี้เป็นเวลาเศร้าเขาถวยผ้าล่าเลิกบ่เห็นเมียและลูกน้อยไปค่อยท่าเบิ่งกันนะ ฟังก่อนทานศรัทธาพ่อแต่กายเดือนห้าขิมันตะฤดูพาน เดือนหกมาปีขานฟ้ามันห้องตึงตังทะลังเต้าเงาโคน กบเขียดทองจนจนใบไม้ป้องพวมเขียวปรึกษาใบที่ไว้วางกลางกอ พวมโพน กำลังจีจุ่มจออยู่น้ำก่อได้แตกมาฝนตกมาน้ำหงควายตู้เกือกขี้โตม ฟังเสียงขอควายห่าวดอนหัวหน้าเด็กน้อยไหลผู้ไถหน้าไถให้เสียงเฮ้อเฮ้อพองหายบักเขาคงให้ยางวาย เหลียวลงไปทงหน้าเห็นแต่น้ำฝาดตองกามันกองความเขียวเจ้าของเที่ยวเอาปุ๋ยวานล้อ งนอขังน้ำลกไปดำในสามมือพัดติดตมถอดทางไกลบ่ท่านโดนพัดก่อใหญ่น้ำใสใสปูงามคงกำลังย่ำอยู่แจง มาบัดนี้ระยะแม่ฟ้าสีข้ามพ่วมกำลังก้าวแก่ประวัติเก่าเมืองหนองหานบัณฑิตจารย์ผู้เคยเห็นโปรดจงเป็น ผู้เข้า ฟังแต่ฝูงคนเท่าเพิ่นพาจ๋ามาหลายเส้นคนเดียวนี้บ่ท่านเห็นพญาขอมไอลาจะเป็นหน้าผู้จังใดเฮ้ย ผู้เขียนก่อนเพิ่นก็ฟังเจอได้เข้าโค้งเรื่องเมืองที่ตามาติดตามผลงานพวกลูกหลานกำลังเริ่ม การแสดงในข้าวนี้ฟ้าสีข้ามพวมเปิดปองพวมสักสุ่มอยู่กลางหนองหาไปงมป่าคอโลละโตสีใด ไปใส่แรงแกงนัวนัวอามเอ้ยคุณยาเอ้ย
โอ้ย ละต่อลอย ต่อลอยใหญ่ไม่ปวมปอยตะละน้อย แม่พมแพง กินแล้วแล้ว แม่ก็นอน แม่ก็นอน ละนาง แล้วมาบัดนี้ฟ้าสีขาวความไขตัวสมมตินาไม่คนหูคอยฟังดูอย่าใจมอง สิเป็นร้องหรือเป็นต่ออย่าเป่าไข่หัวแปงกระเป๋าแห้งมาทาเสียง เริ่มยกหนึ่งกำลังออกสตาร์ทวิ่งลูกสูบแลนมาทันหัน ยังตามหลังมาทันแซงแกงเขา มาทัน ได้ พิษสมัยไปลมจอยกำลังมายืนลองบนเวทีให้ไฟส่อง บ่ทันฮอดเกียร์สองสามยังมีสี่ห้าไว้ลุงป่าตาเบิ่งเอา ก็สิสมมติเบาเข้าในเรื่องบนเลี้ยงบทพี่ขวัญใจแสงหยดพันแบ่งปัน บ่ทันของ ตัวของพิษสมัยน้องสมมติน้ำเป็นนางไงแฟนมาต้องสงสัยฝ่าสีคำน้ำซื่อนี่บุญมีอายก็อยู่น้ำเอ้ย ลำปีก่อนกับปีนี้ก็คือเก่าบ่ไปใส่ปีขวัญใจปีบุญมีบ่เปลี่ยนแปลงให้บ้องห่าง ซอยกันล้ำซอยกันสั่งบ่ปีนเกี่ยวให้ไฟดัง ผู้พระจางป่าสีคามขอรับรองได้ทุกมือไปลำหานบ่เปลี่ยนตัว ไม่นางลำแม่นสิรูปบ่โกกายน้องกำคือกาชีวิตเป็นเจ้านากำกะตามแต่เพียงลัง ใจของนางยังคงที่เป็นคนมีอุดมการณ์บ่ลบปีนลบไป ลำแต่น้อยจนใหญ่อาศัยแฟนซอยยองที่ไม่น้องเอ้ยจังคอยดังเอ้ย หานี่ตกลงใจว่าสิมาอยู่ยังกับอายพี่ควรใจ ฟ้าสีคำบ่ไปใส่พิษสมัยเอ้ยก็เคยเบา แล้วขันแม่นเสาวงนี้สิบางมือทางของแอวตัดสินใจคักแล้วจังมาเอานั่นสู่ฟังเอ้ย ขอขอบคุณพวกแฟนๆอีกครั้งที่มานั่งเป็นระดับ จับนิทานผาแดงบอลสิไปเอ้ยบ่มี สาง อาอังโตยำขาเป็นสาวมาสื่อนางไง เมืองที่ตานครใหญ่พญาคอมเป็นผู้เฝ้า ที่ไปเว้า พอกันนาว สิไปเว้า พอกันนาย น้อย ละนาม ฉันมีน้ำมาก่อนเข้าจมเฉลาแก้วไอ พ่อแม่ตั้งแต่งให้ไผกะหูผู้สุคน เป็นลูกสาวผู้ตนของพ่อพญาขอมเน่านครที่ตาใหญ่มาสิบเจ็ดอย่าง ทุกปีมาพอเคยพาทำสั่งเอาบุญบั้งไฟใหญ่ ส่งสารไปบอกพี่น้องไก่ไก่ให้ด่วนมา มือนี้กันระยะแก้วสิไปหาพระเจ้าพอเบิ่งก่อนนะ หาเพิ่นมีเรื่องเว้าแต่ยามเช้าก่อนง่าย แล้วขยายก่อนหัวหน้าขอหมอลำดังฟังกันง่าย ขอขอบคุณแฟนทั้งหลายตั้งผู้เชียร์ผู้ยองให้ดังก้องทั่วอีสาน ฟ้าสีขาวบ่เคยลืมดอกตานพวกน้องพี่ผู้มีใจ พิสมัยไปล้มจอยยังจมหาอยู่ได้ป่า ขอภาวนาไว้หากแฟนแฟนสนใจอีไม่น้องบ่เลิกง่าย หากแฟนแฟนทั้งหลายยังซอยสู้ซอยยองสิลำลองอีกต่อไป ฝากในเดิมฝากเสียงมาละใจอยากเผานายอากายเอาเอาหมอลำคนจนให้ความใจ อะไรเว้น ได้เห็นป่าอย่าลืมของลองฟังไปหาได้เรื่อง พอเดือนนี้เดือนเกียงมีงานแจกเขาจังเอาน้องไปซอยลำบัดนี้พวกดอกลำนางไอ้ใจทวินจักไปทุลพระบิดาพ่อพญาความเจ้า เวลาตามมองเตาสิลงปางไปเว้า พอง ละลาตะฟังกันบอลนาสิมาเบา แม่นสุฟัง สิมาเบา แม่นสุฟัง โอ้ย นาง
อันนี้จังสังขารขอนตั้งแต่องค์พุทธันดรนิพพานได้ไกลลวง เวในสัตว์ทั้งปวงปุถุชนใหญ่หน่อยอย่าคอยพอว่าสิยัง เกิดมาแล้วไผกะเฝ้าตื่นตั้งบ่ได้นั่งนอนเฉยทั้งคนรวยคนจนได้ส่วนสนถูกแรงสาว หาทั้งป่าทั้งเขาขนมาลงบ่ได้จมหามาลงใส่ทองน้องน้อยอิ่มบ่เป็น บางคนนั้นแม่นฝนตกกะบ่เว้นแดดจีบ่มีถอยไผสิไปนอนคอย ให้จอยตายนอป่า องค์สมเด็จพระสัมมาผู้เพิ่นหลิงเห็นขออันนี้จังตั้งบ่เที่ยงจังหาทางหลีกเลี่ยงให้มันพ้นมนุษย์คน หนีไปแล้วพุทธองค์กะบ่พ้นเว้นห่างทางตายทางสายกลางในถ้ำเพียรบอนพระองค์ได้เรียนรู้ สาธุชนผู้หวังขามมหากามกลางแกงอย่ามัวหักมัวแพงหามาเก็บก็ไว้ เอท่านสร้าง แม่นส่วนบุญโอ้ยน้อยายโอ้ยคุณยายเอ้ยละนาม บามือนี้บ่เห็นแก้วแก่นไทยนางไอบุตตาทั้งสนมเสนาไพเมืองมาเฝ้า องค์พญาขอมเจ้ามาเน่าปางทอดพระเนตรสังเกตดูทีทวนหวนหูคู่สู่แนว หากลูกมาหอดแล้วจะเว้าเรื่องปรึกษาทั้งไทยขุนเสนาเรื่องบุญสิมาไก่เบิงกันนา
พี่น้องเอ๋ย ต่อจากนั้นพ่อเมื่อสมสะอาดไทยแก้วไอมาถึงทั้งไทยขุนเสนาคูสุคนม่วนพร้อม ตกลงกันหามือเสียเอาบุญบั้งไฟใหญ่ประเพณีเคยแต่งไว้บ่มีให้ดอกเสื่อมสูญ ชาวบ้านเตรียมข้าวปุ้น ระบอกข่าวถึงกันท่านเอ๋ยเดือนหกเพ่งวันจันทร์ให้แห่ไฟมาห่มเต่า เอาลูกสาวพนันไว้เป็นรางวัลบั้งไฟใหญ่หันมาไขปองทางผาแดงที่ผู้อยู่ไก่เบิ่งกันนาได้แก่หมอบุญมีหน่อยสมบูรณ์น้ำตามนาทีบุญมีเอ๋ยจับคดีบอนบันนิท่านจันวันสิไปเบิ่งกันนาลาเอ๋ย
โอ้ โอ้ยโอ้ยคนเอ๋ยคนคนหากันบ่ทันพอไผเดนอมาตั้งสื่อ เบ้าเท่าใดผัดแหงดื้อคนบ่มีบอนแล้ว ยามสิพอ แม่นบ่มี ละนา ละนา อันนี้ละศรัทธา อาละหังตนเหี่ยมขาผู้ตุชนธรรมดาบ่ท่านใดผลผ่านบ่คือองค์โพธิญาณผู้เบิ่นตัดกิเลสผลบ่วนเกี่ยวเที่ยวอบาย นับตั้งแต่พุทธองค์เพิ่นลวงใหญ่สองพันกว่าปีปลายตายแต่เพียงกายได้ลวงนี้โอ้ยแต่โดนแล้ว ทำพระองค์ยังผุดแผ่วเป็นแนวทางให้เฮาไต่สาธุชนน้อยใหญ่ยังบูชากราบไหว้แรงเศร้าได้เล่าหา นักขลาผาตังยังมีเมืองหนึ่งนั้นเพิ่นเอิ้นว่าผาพงองค์ผู้ทอนผู้เนาปางซื้อว่าผาแดงเท้า นับแต่เป็นกษัตริย์สร้างบ่มีนางเทียบพาทีอยู่ในวังธานีเมืองผาพงแก้วส่งประสงค์มันอยากเที่ยวไป อุปมาคือจังดวงดอกไม้ซ่อนกินอินทวาหาแมลงมาตอมครัวแสวงเอ้ยบ่มี ได้
คนเฮามีหัวใจนอนคนเดียวมันมองเศร้าอยากหาเอาแม่บักเติงหาบุญคู่มาถึงยังสิมีคู่เอา เอ้ยอามสิเผา แม่นบ่นอน โอ้ยละนา ศรัทธาเอ้ย เสด็จพ่อเสด็จแม่เพิ่นสวรรคตแล้วไล่จากผาแดง ราชสถานเวียงวังกะแมนผมข้องตุ่ม เป็นกษัตริย์ข้องสร้างบ่มีนางมาเป็นครูอยู่ผู้เดียวมันว่าเวปันไดเดจังสิเห็น มาได้รับข่าวเจ้าเท่าพอพญาขอมเอาลูกสาวเป็นรางวัลแข่งขันบังไฟเอ หาบุพเพผ้าสางสิเห็นนางแก้วไอจำต้องตกแต่งตั้งไฟบังแห่ไปเบิ่งก่อนนะ มโนในผาแดงนอนตะแคงผู้เดียวให้อุกในสวงพอไล ผู้อยู่กับผงไผ่บ้านนานแล้วขาดแม่เฮือน พอได้หูข่าวน้องนางไอใจกระสันเขาว่าเป็นคนงามเปรียบดังสาวเมืองเออฟ้า ไอ้นางเอ๋ยตนเฮียมพี่บ่ท่านไปเห็นหน้าในอุลากะคืดแมนขันใดเจ้าเป็นแฟนของนครห่วมสร้างทางอายสิอุ่นใจ สาธุเด้อขอให้ผู้ข้าใดที่หนึ่งในกระบวนจักได้ส่วนแพงสีไอ้คำมาของบ้าน มาเด้อฝูงทหารข้าประชาชนน้อยใหญ่จงเตรียมตัวไว้ไว้มาฟังคำบงสีบัญชาขอผู้สุคน เอ้ย ฝูงเสนาขมหาทั้งหลายชายและหญิง
โอ้ยขน่อย
เออข้าสิมีเรื่องสั่งการกับพวกเจ้าด่วนเว้ย
พระองค์เจ้ามีธุระอีหยังน้อขน่อยสิใส่พวกผู้ขาน้อ
ละมาเทือนี่ฟังเด้อผุงซ้ำขาหน่อยใหญ่ไทยนี่ก่อนพากันมาสอนหลอนจงคอยจำคำว่า
โดยขน่อย
เดี๋ยวนี้แล้วองค์พญาขอมเท่าเสียวบุญบังไฟใหญ่ใส่ดีกาบอกไว้เฮาพี่ได้รับมา สิบกว่ามือข้างหน้าสิบห้าคำเดือนหกเป็นวันร่วมโยธาแห่กระบวนไปห้อมเตา หลายหัวเมืองสิไปเขาเอาบุญบังไฟใหญ่เพิ่นได้เอานางไอเป็นรางวัลต่อตั้งพนันไว้ตั้งแต่ไกล สร้างทั้งหลายพากันเตรียมแต่งไว้บังไฟมื่นประดับดีอย่าให้มีทางลุสุกะนวลข้าคาง หางกับเราก็เอาไม่ลิงลายให้เอแต่งหามันสมมาตรแมงยังสิได้ ไอ้คำ ประชาชนทุกๆกำหน่อยใหญ่ให้เตรียมตัวจัดขบวนงามงามหมู่ผู้สาวให้มาฟอนเวอ ทั้งหมอก่อนหมอเซิงจงเตรียมตัวถามาแห่ซุ้มแม่ห่างแม่ไม้อย่ามัวเอใส่แต่ผัว หลัวและพื้นทานมือให้เอาสร้างมาตวงสิบสลึงมันแห้งทานซ้ำให้เตรียมไว้ ไปเอาเล้าลงตั้งขันสะน้อยกิ้วให้เก่งจงพากันเล่งเจ้า ไปตำมือใส่บังไฟ เสนาใน โอ้ เสนา เอ่ย